ดูลูกสาวน้องมีตังค์ให้กำลังใจแม่นั่งทำความสะอาดเห็ดนะทุกคนดูที่ระเบียงนะ สวยไหมสวยงามบ่จ้าบางนางเฮ็ดนี่นะโอ้แต่ข่อย คนนั้นก็โทรตามคนนี้ก็โทรตาม เห็ดบ่พอขายจ้ะพี่น้อง บางบางช่วงนี้เห็ดสิขาดตลาดแล้วผลไม้ก็บ่มีลูกค้าก็ยังได้โอ้ ทำไงดีเนาะ ถ้าเรามีตังค์เห็ดเราไม่พอขายนะลูกทำไงดีอะ ฮะเก็บบ่เก่งเลยแต่ซ้ำนี่พี่น้อง ตายตายปีนี้ลูกค้าก็บ่ได้ครบทุกคนเลย ลูกค้าใหญ่ ได้เห็ดไม่ครบทุกคนเลยมีแต่คนโทรมาถามได้เห็ดบ่ได้บลูเบอร์รี่บ่ โน่นนี่นั่นของทุกคน นะมีตังค์ลูกมีตังค์ลูกมาเอาแปรงก่อนเลยลูกแปรงก่อนเลย ให้กำลังใจแม่อือหือมันสบายอือหือมันสบายตีลังกาหน่อยลูกตีลังกาหน่อยตีลังกานะลูกหมา ฮะ <laughs> สบาย ไปทำเห็ดต่อ ไงท้องโอ้ไงท้องให้แม่แม่ก็ให้ คนนะคนนะคนนะโอ้ปีนึงใส่กูเจอหืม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 มันเขี้ยวมันเขี้ยวเหลือเกินหืมหืมมันเขี้ยวหืมฟิน อืม ท้องมาท้องมาลูกอือหือ มันเป็นน้ำนี่ลูกนะมันเป็นน้ำ อันนี้อันนี้ อืมอืม พอพอพอ พอเลย <laughs> ยิ้มได้เธอ